สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะกลับสวัสดีนะคะแฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะ พี่น้องตอนนี้แอดมินเดินทางมาหาคุณแมรี่นะคะ เพื่อที่ว่าจะตามตัวเลขที่ปู่หวังเพิ่นสิให้ตัวใดนะคะ พอดีมากนะคะ คุณแม่เพิ่นก็เล่าความฝันให้แอดมินฟังสำหรับคลิปนี้จะเป็นความฝันของคุณแม่นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่อหางเลขนะคะ คุณแม่จะฝันว่าจังใดนั่นสิได้ตัวใดนั่น กะฝากพี่ฝากน้องไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ แล้วก็พิจารณาซอยกันนะคะ ชอบบ่ชอบจังใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะท่านผู้ชม กะสำหรับท่านใดที่เข้ามาก็ซอยเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนำในเด้อค่ะ เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจในการติดตามหาตัวเลขโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะคะ ชมขาตอนนี้อยู่ที่เถียงนาเนาะแม่เนาะ
เถียงนาแม่ดี
แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นจะได้นอนรับฝันดีบ่เนาะ
โอ้ยแม่ดด ฝันต่อต่อหังเด็ก
บ่
ฝันว่า ไปสมเด็จ บัดที่นี่เขาสิมาขายทานให้บักน้อยๆสิมาขายทานให้
ค่ะแม่
ขายทานสอบเท่าไหร่ละบักลาเอาสั่น สอบละ160สั่นบา
โอ้
โอ้ยบักลาแม่ต่อได้บ่
ค่ะ
ต่อได้อยู่อีแม่150ได้บ่
ในฝัน
ได้อยู่เขาก็ได้เอาให้ทาน
ค่ะ
เขาเอาขึ้นรถให้ เด็กท้ายรถก็จักตัวได้บ่ฮู้จักจักรถไผ
อันฝันนี่ฝันมือใดแม่
พันขึ้นนั่นเลย ขึ้นรุ่นมา
หลังเลขออกบ่ เลขออกได้มืออันมือเลขออกเลยบ่หลังเลขออกเลยบ่
บ่มือรุ่น
อ๋ออีกมือหนึง
อีกมือหนึ่งต่อหางเด็ก
ต่อ ฝันต่อหางเลขเลย
ค่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
ฝันว่าเล็กน้อยเอาทานให้ ต่อราคาเขาพร้อม
กะทานสอบละ150มันก็สิเป็น150นั่นตัวนอเลขก็ได้
ค่ะแม่
150กับ 160มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ อันนี้คือความฝัน
คือความฝันแม่
ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
อ๋อวันนี้ในฝันมื้อนั้นนั่นฝันมื้อแรกแม่ตีเป็นเลขอยู่ป่ะจ๊ะ ตีเลขบ่
เอา ตีเลขตัว ก็150เดียว
อ๋อเอาแต่ที่ว่าอันราคาที่เพิ่นบอกเลยเห็นบ่
ราคานี่ล่ะ
ถ้าแม่นว่าตีผู้ชายก็เป็นหาอยู่แล้วเนาะ
ราคา แม่น ผู้ชายก็น้ำหาอยู่เดียว
ก็คือเขาบ่ต้องตียาก
บ่ตียากเด้5005
จับคู่กับ50 05
ค่ะ
บัดนี้150มันก็มี15นำบ่
150มีตัว
ก็1551สิบ่ พร้อมแม่นบ่
โอ้ยจักแม่กะ
ฮะ
ซื้อ 5115ซื้อ5005บ่หัน
อันนี้พูด ค่ะบอหนูถามแม่เบิงถ้าแม่นว่า150จังสี่นะ
ค่ะ
พูดถึงอะนะพูดถึง
พูดถึงเนาะ
แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็อาจจะ
เฮ็ดสองหาง
เก็ บหมดทุกสุดจังสี่นะค่ะถ้ามีทุนหลายนะ
แมนแมน แมน
แต่คันมีทุนหน่อยเขาก็ พิจารณาแค่150กับ 50ฮะ
150 160 150เท่านั้นล่ะ
ค่าทานนี่160
160เขามาขายนั่น
เขามาขาย160อีแม่ต่อ
แม่ต่อ
เหลือ
150ได้บ่บักลาสั่น
โอ้
ได้อยู่อีแม่ขนาด
โอ
ก็ได้ตกลงเอา
้ อันนี้ฝันต่อหางเลข
ค่ะ
สรุปก็คือ160กับ150
เท่านั้นล่ะ มันก็บ่หลายตู่เลยล่ะเนาะนาง
ค่ะ แล้ววันนี้ก็มาฝันอีกเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ฝันเห็นสร้าง มาหน่วยมาหาแม่ แม่ก็สะอ่อนสร้างในหันบัน
มาหาอยู่เฮือนหาทงหน้า
มาอยู่เฮือนมาหาอยู่เฮือน
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่158
158 อ๋อสั่งมาหาอยู่เฮือน
ค่ะ ค่ะ
มาจากโตไหม
เอาดอกบัวหูจักบาจักตู่แต่ว่าเห็
แต่หูว่าจ้างมา
นมักหลายตู่
โอ้หลายโตอยู่
แมนแต่ว่าบ่ได
บ่ได้นับ
นับ
โอ้
เท่านั้นแหละ
อันที่ว่าฝันเห็นช้างนี่เนาะ ถ้าแม่นว่าตีเป็นเลขเนาะพี่น้องหลายคนก็เคยเว้าเคยเล่าสู่ฟังถ้าเห็นช้างนี่ น่าจะมีเลข9หรือเปล่า
แมนมี
แมรี่คิดว่าจังได
สร้างเพิ่นบ้านมันเป็นเก้า
ค่ะ เนาะ
แมน
หนูเห็นหลายเทื่อแล้วได้คนฝันเห็นช้างนี่มันออกเก่าไหมมันมีเก่าไหม
ฝันเห็นสร้างมันก็ออกเก้า มันมีเก้า
แม่นบ่แม่ว่า
แมน แม่ก็ว่าเด็กมีเก้าแน่นอน
แล้วบัดนี้ฝันเห็นช้างเขาตีเลขตัวใดแม่ กับอันตีฝันเห็นช้างมาเฮือนนี่ล่ะ
เฮียนกันน้ำหาเนาะ
ค่ะ
หาเก้าเก้าหาเนี่ย
อ้าวถูกต้องแล้วเด้อพี่น้องบ้าน
ถูกต้องเลย
ต้องตียาก
ไม่ต้องตียากซื้อเอาเลย
<laughs> ซื้อเอาตัวนี้วะแม่
ซื้อเอาตัวนี้ล่ะ
หาปากกามาเขียนกันพี่น้องเลยจดไว้ก่อนมาสิลืม
แม่นของแม่อยู่ใส่บุปกา
ย่างไปกับซอยระวัง ย่างเอียงเลย เราต้องจดเลขไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
จดไว้จดไว้
ถ้าบ่จดก็ลืมแล้ว
ลืมตัวแม่จดไปแล้วเด่น
จะได้เนาะก็ไปถ่ายคลิปยากแต่ย่างบ่ตรงไหม
เนาะ
ย่างกังกะกังกะอยู่ บ่มาผัดเทศจังใดเนาะ FC ผัดสิเว้าให้เฮาแล้ว นัดแล้วบ่มาสิแหม
เนาะ
หนูก็คิดเด้
เพิ่นเปิดเบิ่งเพิ่นก็เห็นนางเลยบัด
เห็นตัว
เห็นหอนแม่เพิ่นเดียว
ก็เห็นแมรี่ล่ะพี่น้องบ่เห็นดอกเจต่างย่างบ่เที่ยง เห็น เขา ไปไสเขาเจ้าว่าถามว่าเป็นอิหยังโอ้ยตกกระไดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
จะไดล่ะ
บันไดมาไว้นั่ง
บันไดยังซี่ล่ะเนี่ยอยู่เถียงนา
โอ้บันไดอยู่เถียงนา
ไปเบิ่งเขาเจ้าอันเฮ็ดประตูให้อยู่เถียงนา
เลี้ยวแล้วไปประตู
แล้วแล้ว
ค่ะ
ยังแล้วบ่เบิดคักดอก ความฝันแมรี่
150 160
หมดไว้ขนาดเลยหมึกนี่
มันเขียนดู
แมน
มันบ่ทน
มันคือบริษัท เดี๋ยวเอาตัวนี้เบิ่งก็ได้บ่นี่ วันที่30นะแม่
ค่ะ30 ธันวา
อันความฝันเธอแรกนี่160กับ150เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ ความฝันที่แม่ว่าเกี่ยวกับสร้าง
สร้าง
5995บ่
แมนแม่กตีใส่
คุณแม่
สร้างมันเป็นเก้าน่ะ
5995พี่น้อง นี่เท่านี้บ่แม่
แมนมีเท่านี้แหละ
เนาะ
บ่หลายเลยนาง
ตีหลายมันเปลืองเงินหลาย
แมน นางก็ซื้อเอา
<laughs> อย่าเอาหลาย
นางก็ไปซื้อเอาตัว
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยนางไปนางมากก็อยากนอน
เอาพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางของคุณแม่ลีนะคะ
ค่ะ
เป็นความฝันของแม่ลี สำหรับผู้ใดที่ ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นคลิป ความฝันของคุณแม่ลีเนาะค่ะเนาะ160 150แล้วก็5995คุณแม่ตีเท่านี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอฟติดตามเขียนหายก่อนพี่น้อง
สร้างมาเฮียนเนาะ
คนสิมีโศกก่อนไงบ่
สร้างก็เป็นเก้าเฮียนก็เป็นห้า
จ้ะ
เลขบ้านก็
โอ้ลืมเขียน
158
158บ่
ค่ะ เลขบ้าน มีเท่านั้นละ
นี่เท่านี้แหละพี่น้อง
ค่ะ
แม่ลี่ก็สิอยากนอนแล้วได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ๊ตังกะ
อยากนอนไปนั่งเบิ่งสร้างกันบ่มีหม่องนอนมันจืด
โอ้ ยังบ่แล้วแม่นบ่
มันบ่แล้ว สิเหยียบไปก็บ่ได้มัน นั่นมันบ่ทันแห้ง
อันเละอันคอกหมูนี่งามคักเนาะ เฮ็ดงามงามคอกหมูเจ้า
คือบ่
ราคาก็บ่แพง
โอ้นั่งอันทายมือนั่นมือแม่นหดผัก
เอาถ้า เอากระหนูไปเบิ่งแล้วเด้มือหดผัก
แม่น
FC เขาเจ้าก็ยังย่องเจ้าปาดเราคือมันแท้ว่าซั่น
คอกหมูเราก็งามงามมาสั่นดีดีเพิ่นว่า
อันแล้ว เจ้าก็ดีแท้ว่ะ
ผู้ลางคนก็โทรมาหาแม่แม่ก็จำบ่ได้
แม่ยังแข็งแรงอยู่ว่าซั่น
แม่จำบ่ได้
อายุเท่าไรก็
อายุ74 73 74สิเข้ามานี่แหล้ว
โอ้ยัง เขาเจ้าว่ายังแข็งแรงอยู่เนาะแมรี่เล่าคือมันคือขยันแถว่าซั่น เนาะแม่เนาะ
แม่นสิอยู่ซื่อๆได้บ่มันมีหนี้มีสิน
เอานอนแม่นอนเอาตัวเลขให้ FC เบิ่งก่อน
ลงเลยนะลงเลย
ค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นตัวเลขของคุณแม่ลีเนาะค่ะพี่น้อง แม่ลีเพิ่นฝันเด้พี่น้องเพิ่นฝันดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะ ความฝันของคุณแม่นะคะฝันว่าเพิ่นเอา เด็กน้อยเอาทานมาให้เนาะพี่น้อง
ทางมาขายให้
ราคา เอามาขายให้ราคาทาน160เพิ่นต่อ150ได้บ่ก็ได้นะคะเพิ่นก็ ตกลงกันคือราคา150แล้วก็รอบสองมาฝันอีกนะคะฝันว่าสร้างมาหลายมาอยู่เฮือนเนาะค่ะ มาหนาเฮือนเลยบ่แม่
ค่ะ
มาอยู่หนาเฮือนบ้านเลขที่คุณแม่ใน158นะคะถ้าแม่นว่าตีเป็นตัวเลขค่ะแม่สิตีตัวใดแม่บอกว่าเฮือนเป็นหาสร้างเป็นเก้าก็ได้หาเก้าเก้าหาพี่น้องเนาะ เอาเป็นแนวทางไว้นะคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากไว้ให้พิจารณานะคะ สุดท้ายนี่ก็ให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะที่เขามาติดตามรับชม ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะจังใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ